You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้มาทำวิดีโอให้ Clinique ค่ะ Clinique ก็อ่าส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราใช้นะ ก็คือเป็นแฟน Clinique กันทั้งสองคน มีน้องไลน์มาถาม มีน้องแบบถามในอินสตาแกรมไม่ชอบใช้ Clinique เหรอ ใช้ค่ะ พี่ใช้ Clinique แต่ว่าอาจจะไม่ได้ครบทุกตัว ก็มีของยี่ห้ออื่นด้วย แต่ Clinique ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นแฟนตัวยง เราเป็นแฟนตัวยงนะผลิตภัณฑ์ในดวงใจ
ใช่ อืม
เพราะว่า Clinique เนี่ยส่วนมากแล้วผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวหน้าเนี่ยค่ะผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าซูไม่แพ้นะ
อืม
เขาเป็นเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ของเขาไม่ใช่ไม่ใช่
ไฮโปอะไร
hypo ของเขาเรียกว่า allergy test
อ๋อ
เขาบอกว่า allergy test ของ Clinique เนี่ยเเขา test กันมาอย่างแบบหนักหน่วงแล้วนะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจะไม่มีใครแพ้เลยอะไรประมาณนี้นะ แต่เขาบอกว่าเขา test กันมาอย่างหนักหน่วง ก็คือประมาณว่าทดสอบกับอาสาสมัครไม่น้อยกว่า หกร้อย คนถ้าใครสงสัยคำนี้ allergy test ของเขา
อืม
แล้วแต่ละคนก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด สิบสอง ครั้ง รวมกันใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหมด เจ็ดพันสองร้อย ครั้ง ถ้ามีอาสาสมัครเพียงหนึ่งคนจากจำนวนดังกล่าวเกิดแพ้ ส่วนผสมนั้นก็จะถูกระงับนะในแสดงว่าสิ่งที่เขาผลิตออกมาให้เรานี้ หกร้อย คนนั้นไม่แพ้ โอเคปะแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเราจะไม่แพ้นะ ก็ไปลองกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ หน้าตาเหมือนเดิมแต่เป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เขาชื่อว่า
ทำมือ
Dramatically Different Moisturizing Lotion นะคะอ่า plus
อืม plus เนี่ยแหละ
อืม
อืม
plus ก็คือตัวใหม่
นี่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 
อ่ะ ปกติมอยเหลืองนี้เห็นบ่อยแล้วของ Clinique อืม
เวลาซื้อดูมันจะมี plus ตรงนี้
ใครๆก็เห็นใครๆก็ใช้บ่อยเพราะว่าเอ่อ
ดิฉันเรียกว่าบอยเหลือง
จริงๆ แล้วตัวนี้เขาอยู่ใน Quick Step ของ Clinique ค่ะ ที่เขาขายแบบเป็นเซตที่มันจะมี อ่า
three step
เออ three step
สบู่ก้อน
มี
โทนเนอร์แล้วก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
เออ อะไรเงี้ย
อันเนี้ยคือเขาไปอยู่ในเซตนั้น
ประมาณนั้น มีคือมันจะอยู่ที่การ clean การใช้โทนเนอร์ และการ
บำรุง
มอยเจอไรเซอร์อ่ะ
อืม
ประมาณนั้น ก็คือแต่ว่าตัวนี้ Clinique ส่งมาให้เราลองนะคะ เป็นตัวใหม่วางจำหน่ายแล้ววันที่หนึ่งสิงหา ซึ่งก็วางกันแล้วไปลองได้ที่เคาน์เตอร์
อืม
เขาบอกว่ามันเป็นมอยเหลืองตัวใหม่ที่ปรับปรุงสูตรขึ้นมา
มอยเหลือง
มอยเหลือง
ใช่ มอยก็คือมันเป็นเป็นที่จริงเขาเป็น moisturizing ไงคะแล้วมันก็เป็นแบบสีเหลือง
moisture เหลือง
ส่วนใหญ่จิ๊บก็ชอบเรียกว่ามอยเหลือง
เห็นแม่ใช้ตอนเด็ก ตอนนี้หน้าตาเหมือนเดิมแต่ปรับสูตรใหม่แล้วนะ
อืมพอ
เขาบอกว่าปรับสูตรใหม่ยังไงเหรอ เขาบอกว่าตัวนี้ค่ะ ส่วนผสม new moisturizing ingredient ที่เพิ่มขึ้นมาคือส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาใหม่สำหรับการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวก็คือจะเป็นพวก hyaluronic acid ซึ่งเรารู้กันดีอยู่แล้ว ถ้าใครที่ติดตามพวกผลิตภัณฑ์ที่เติมน้ำให้กับผิว hyaluronic acid จะเป็นเหมือนกับ กรดก็คือเป็นโปรตีนนะคะที่แบบอยู่ในผิวที่จะทำให้ผิวเก็บเก็บกักความชุ่มชื้น และเพิ่มมอยเจอไรเซอร์เพื่อแบบ ให้ผิวมันชุ่มชื้นขึ้นอะไรเงี้ยเก็บกักความชุ่มชื้นไว้ในผิว ตัวอื่นที่เพิ่มลงไปอีกก็คือกลีเซอรีนค่ะกลีเซอรีนก็คือเก็บเก็บ <laughs> ทำไมทำไม
ทำไมต้องรีบพูดทำไมเธอต้องรีบพูด <laughs> ไม่มีใครแย่งพูดดิฉันเงียบแล้วนะ
กักเก็บความชุ่มชื้นในผิวเหมือนกันอ่าแล้วมีความสามารถในการอุ้มน้ำด้วยนะคะ
อ่าโอเค
ส่วนอีกตัวนึงก็คือยูเรียค่ะ ยูเรียเป็นสารบำรุงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จากการผลิตความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของผิว ก็คือจะทำให้อ่าตัวนี้เป็นส่วนผสมที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ ก็คือจะทำให้ผิวดูมีสุขภาพดีนะ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนอ่าเขาเรียกว่าอะไรชุ่มชื้น แล้วก็ทำให้ดูมีสุขภาพดีกักเก็บความชุ่มชื้นไว้ในผิว
อืม เนี่ย
อะไรประมาณนี้ อ่า ซึ่งเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาใหม่อืม
อืม สำหรับผิวอะไรอ่ะผิวแห้ง very dry to dry combination skin ก็คือผิวแห้งถึงผิวผสมค่อยไปทางแห้ง
ใช่สเหมาะเหมาะสำหรับจุ๊บมากก็คือช่วงก่อนที่เขายังไม่ได้ให้มาใช้ก็คือใช้ครีมอ่าตัวอื่นอยู่ แล้วก็ตรงข้างหน้าเนี้ยแห้งไม่รู้ทำไมหรือว่าหน้าผากจะชอบแห้งตรงหน้าผากตรงนี้ตรงนี้ที่คนอื่นเขามันกันฉันแห้ง
อืม
แห้งนี้แห้งนี้แห้งนี้อะไรเงี้ยก็เอาอันเนี้ยโบกเข้าไปค่ะ
อืม
ก็คือใช้เป็นทั้ง day cream และ night cream day cream ก็ใช้สิ่งนี้ก่อนแล้วก็กันแดดนะ
อืม อืม
night cream ก็ใช้สิ่งนี้แล้วไม่ต้องกันแดดอะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะแบบ
อืม
คือตอนนี้หน้าหน้าชุ่มชื้นดีแล้วไม่มีการแห้งอีกต่อไปหลังจากใช้สิ่งนี้มาประมาณหนึ่งเดือน
อืม อืม อืม
สังเกตได้ว่ามันลดไปนะจ๊ะดิฉันใช้จริง
ไม่ที่จริงเขาให้มานานแล้วนะแต่ว่าคือแบบอยากอยากจะทดลองใช้ก่อนแล้วค่อยมาบอกว่าเคยรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ
เห็นปะเนี่ย เห็นไหมว่ามัน อันนี้ขวดนี้คือของจิ๊บที่แบบว่าจิ๊บมาใช้ร่วมกัน ก็เลยยังไม่ได้ยังไม่ลดไปแต่อันนี้คือมันมันลงมาถึงประมาณนี้แล้วก็คือฉันใช้จริงนะจ๊ะประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาทุกวันเช้าเย็นโอเคปะก็คือตัวนี้จูไม่แพ้นะคะ
อืม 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 อืม
ไม่มีอาการคัน
อืม
หรือว่าแพ้หรือว่ามีผื่นขึ้นหรือไม่มีอาการอะไรเลย
อืม
นะสำหรับคนที่แพ้ง่ายแนะนำว่าควรจะไปลอง
ตัวเนื้อครีมเขาก็นุ่มเลยนะคือแบบเขาเขาบอกว่าได้แบบให้เนื้อสัมผัสที่นุ่มลุ่มลื่นอืม
อ่า มันจะซึมเร็วอะค่ะ
เนี่ยแป๊บเดียว
ตัวนี้มันจะแบบไม่ไม่ข้นมากแล้วก็เวลาทาไปมันจะคล้ายๆแบบ skin lotion แบบ
ชอบนะจิ๊บชอบที่ตอนที่แบบ
จะซึมเร็วอะ
จิ๊บชอบซื้อซื้อครั้งแรกซื้อตอนหน้าหนาว
อืม
ใช้ตัวเดียวอยู่เลยไม่ต้องใช้ครีมเพิ่มอะไรเพิ่มคือจิ๊บชอบหลอกตรงนี้
เหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้งแล้วแบบว่าฉันอยากจะเติมน้ำให้ผิว
เออผิวลอกตรงจมูกเนี่ยเอาไปโบกไว้
อะไรประมาณนี้ moisture moisture
หายหายรับรองเออ
อืม อืม นั่นแหละ
ใช่
โอเค เขาบอกว่า ขอบอกอีกหน่อยนึง เขาบอกว่ามันมีการทดลองกันมาแบบว่านานมาก
ก็จะเปลี่ยนเป็นสูตรใหม่เนี่ยเหรอ
หกปีครึ่ง เออ ประมาณนั้น ก็คือแบบ ตอนแรกก็ใช้สูตรเก่าไปก่อนไง ตอนนี้เพิ่มสูตรใหม่ขึ้นมาก็ใช้เวลาคิดค้นกันมา
อืม
คือ Clinique ทีมงาน
อืม
Clinique ที่เมืองนอก
คือเหมือนว่าคอนเซปต์เขาคือเออประมาณว่า
ทำงานกันอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ได้สิ่งนั้นขึ้นมา
เขาเรียกว่าอะไรอะ สูตรเก่ามันดีอยู่แล้วใช่ไหมแต่คือพอแล้วโลกเออโลกเราเปลี่ยนไปมันมีมลภาวะมีวินี่คือความปัญหาของแต่ละคนมันก็เริ่มมีมากขึ้นเขาพยายามคิดสูตรใหม่ขึ้นมาให้มันดีกับกับเราเท่ากับยุคสมัยอะไรประมาณเนี้ยเออ
ทำให้มันดีขึ้น อืม อ่ะ ไปลองดูว่ามันต่างจากสิ่งที่เคยใช้อยู่ยังไง
ใช่ ซื้อที่ไหนคะอันนี้ชอบมีคนมาถามนะ
เคาน์เตอร์ Clinique ทั่วไป
เออมีขายทั่วไปนะจ๊ะเคาน์เตอร์ Clinique ก็ห้างปกติเออ
เคาน์เตอร์ Clinique ทั่วไป ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยบาทร้อย
ไซส์เนี่ย
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร พันหก
อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
เออหนึ่งพันหกร้อยบาท
พันหกร้อยบาท
ใช่นี้
ผ่านการทดสอบการแพ้และปราศจากน้ำหอม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขวดนี้ใช้ได้เกือบหลายเดือนเลยนะสัก
อ่ะก็เดือนหนึ่งลงไปประมาณเซนเดียว
เออโอ้ย
เออ
ลงทุนนะ <laughs> เพราะว่าที่ว่าเอออีกนานอะชาติหนึ่งน่าจะยังไม่หมดเนี่ยคือมันมันใช้น้อยไง
อีกนานอีกนาน จูไม่ค่อยชอบเปลี่ยนนะ คือถ้าเกิดแบบจูใช้อะไรสมมติจูใช้อันนี้อยู่อย่างเงี้ยสักเดือนหนึ่งเงี้ยก็ก็จะใช้ต่อไปจนถ้ามันไม่มันไม่มีอะไรก็จะใช้ต่อไปจนมันแบบ
เออ อืม
หมดไป
หมด อืม
แล้วจะซื้อใหม่หรือว่ายังไง
ไม่เธอชอบมาขอฉันจิ๊บจอยหมดยังเอาไปใช้เออประมาณนั้น
ก็ตาม เออซื้อใหม่หรือว่ายังไงก็ตามอ่ะก็คือจะนั้นอีกต่อไปอ่ะ
<laughs> ชอบฉันเห็นเขาใช้ทุกวันเลยยายจุ๊บเนี่ยยายจุ๊บ
ใช่ใช่
<laughs> ชอบ
ข้อขอแถมหน่อย คือว่าไอ
แถมอะไร
Clinique ส่งตัวนี้มาให้ด้วย แต่ว่ายังไม่เคยพูดถึงเลย อ่ะ
อะไรอะ
หมดใช้หมดแล้วรู้สึกดีเลยบอก Clinique Even Better Eye ค่ะ
หลอดลอกอะนะ
หลอดลอก อ่าเห็นไหมเนี่ย อ่า ลอกนะคะ
อืม
ก็คือตัวนี้เป็น eye cream ค่ะ เคยลงอินสตาแกรมไปแล้ว มันจะเป็นหัวแบบอย่างเงี้ย เยินมาก
applicator ครัว
อ่า เป็นเย็นๆ เอาบีบแล้วแบบแหนะๆอย่างเงี้ย มันจะเย็นๆ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ชอบมากสำหรับตัวครีมเขาจะเป็นสีเนื้อ แต่แต่แบบพอวนแล้วหายไป สีเนื้อ วนแล้วหายไป ก็คือ อ่า ที่ชอบสำหรับตัวนี้ก็คือ อ่า dark circle คือจุ๊กไม่มี dark circle อยู่แล้วนะ แต่สำหรับคนที่มี dark circle เขาบอกว่ามันจะลดลงไปนะ เขาบอกว่ามันเป็น allergy test เหมือนกัน ก็คือตัวนี้จุ๊กไม่แพ้เหมือนกัน และที่ชอบสำหรับตัวเองก็คือทาไปแล้วเนี่ยมันซึมไปเลย คือแบบมันจะมี eye cream บางตัวที่แบบฉันให้ความชุ่มชื้นแต่มันให้เยอะเกิน คือแบบมันจะยังเหนียวเหนียวอ่ะ มันจะยังมันมันเหนียวเหนียวอยู่รอบตาอย่างเงี้ย แล้วพอเวลาเราแต่งหน้าหรือแบบทาแป้งลงไป มันก็จะไปเกาะเกาะกับเหนียวเหนียวแล้วเป็นก้อนๆแบบ
มันเป็นร่อง
ลงไปตามร่องตาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่อันเนี้ยมันไม่เป็นไง
จบเลย
คือแบบพอเรานวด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 ให้มันแบบซึมลงไปมันก็หายเลยอ่ะ คือมันไม่เหนียวแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็คืออันนี้ Clinique ให้มาอีกอันหนึ่งก็ชอบก็เลยบอกนะไปลองดูชื่อว่า
อืม
Even Better Eye
อืม
สำหรับ Eye Cream ใครต้องการ Eye Cream ตัวใหม่ ลองดู อืมดี
อืม
โอเคค่ะ วันนี้หมดแล้วสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Clinique ที่อยากมาบอก ขอบคุณ Clinique มากนะคะ
อืม
ที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราลองใช้ดูนะ ใช้ดีก็บอกต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะ เออขอบคุณผู้ชมด้วยค่ะวันนี้พูดน้อยหน่อยเป็นหวัดเสียงงุงงี้งุงงี้เป็นหวัดสองคนจิ๊บมาติดจูบมาอีกทีก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเจ็บคอนั่งเจ็บคอพูดน้อยไปนิดนึง
เออ หายละหายละ
อันนี้หายแล้วเดี๋ยวฉันมาติดแทนฉันก็
หายละ
นอนหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละโอเคยังไงก็เดี๋ยวไว้จะทำวิดีโอเรื่อยๆแล้วกันนะคะขอบคุณที่ติดตามชมนะคะขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
You're my beautiful girl, beautiful girl. 그대는 아름다운 나의 beautiful.